พอเกิดเรื่องทุกอย่างมันประดังเข้ามาเยอะมากเลยจนแบบว่าไม่ไหวแล้ว เคยคิดจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน โดยการที่แบบไปยืนอยู่ระเบียงชั้นที่16ละของคอนโดตอนนั้น
หืม เหรอฮะ
ยืนแบบร้องไห้แบบ กูไม่ไหวแล้ว
อืม
คือน้อยใจในโชคชะตาตัวเองนะครับแล้วก็รับมันไม่ค่อยได้ ก็ยืน ตั้งใจว่าจะไปกระโดดแหละแต่ยืนร้องไห้อยู่สักพักหนึ่ง มันมีเพลงของพี่โป่งหินเหล็กไฟมันแว่วเข้ามาในหูครับพี่
เพลงอะไรฮะ
เพลงจริงๆแล้วเพลงไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยมันเป็นเพลงชื่อเพลงคนยุคเหล็กถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่มันร้องว่า
อืม
ตายมันแน่แต่ไม่ใช่ยอมตายเพื่อหนีปัญหาทุกอย่าง
อืม
ตายมันง่ายถ้าแน่จงอยู่สู้ให้ถึงจุดหมายปลายทาง อันนี้คือเพลง
อืมอืมอืม
มันแว่วเข้ามาครับ
อยู่ดีมันแว่วเข้ามาเอง
มันแว่วเข้ามาครับแล้ว
ไม่มีใครเปิดใช่ไหมพี่
ไม่มีใครเปิดครับเพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนที่ไม่ใช่ส่วนห้องพักแล้วมันเป็นส่วนเฉลียงของคอนโดนะครับไม่มีคนแถวอยู่
เออเออ
คือคุณยืนอยู่บนละยืนอยู่ยืนอะไรอย่างเงี้ย
แถวนั้น ยืนเลยครับพี่หนุ่มข้างล่างก็เป็นพื้นละ
อืม
ผมก็ยืนร้องไห้แบบงงปล่อยโฮอะแล้วเพลงเสียงเพลงมันก็เข้ามาในหูแล้วพอเสียงเพลงเข้ามาในหูภาพของพี่สาวผมที่ตอนที่ผมไปหาแม่แล้วคลุมผ้านะครับ
อืม
ภาพพี่สาวซึ่งผมไม่เคยเห็นว่า พี่ผมร้องไห้ขนาดนั้น
อืม